แล้วมันซิปกลับมาอีกแล้วว่ะ ถ้าอยู่ในห้องนั้นบอกให้ด้วยนะนี่แฟนกูครับ
อ้าว
เออแต่เข้าใจกับมึงเนี่ย
มึงนอกใจกูเหรอที่ไปถามมัน
มึงคิดผิดแล้วซิปผิดคนน่ะเรื่องซิปเข้าแขนเรื่องซิปยศน้อยกว่ากูเยอะ แบบไม่ค่อยชอบอ่ะวอลแคนอย่างเงี้ยแล้วมาซิปขอแคนอย่างทั้งที่อยู่กับแคนตัวเองอ่ะ
หนอน
เออวันนี้ก็บ่นสองดาวไปคนหนึ่งแล้วแบบ มาเทสอ่ะ บ่นแม่งเลย
ดูเอะ
ผมอยู่ไหนครับผมอยู่กลางนะ
ขนาดไหนเอายืนก่อนเลย
ฮะยาวปล่อยเหรอจ๊ะยาวปล่อยเหรอจ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาแล้ว
ดูกลางให้นะ
ที่ผมถนัดตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่ไนท์ยืน ไนท์อยู่ตรงนู้นได้บ้าง นะขอเหอะ
อะไร
เอะอยู่งั้นระวังนะระเบิดอ่ะ
ไม่ได้ก็ได้
กลางเข้ากลางเข้า
เฮ้ยเอเอดิยกเอยกเอ ปาแก๊สปาแก๊สปาแก๊ส โอ้
ว่าแล้วทีมที่คีไม่ปล่อยยาว
ตัวครับ
ทัน
พี่พิกหมุนหลบลูกกระสุน
เดี๋ยวก็มาหลอย
ข้างๆยิงงั้นน่ะ
พี่เจคลิปดูยาวครับปล่อยด้วย
ไม่พี่ดูเองยาวอ่ะโดดลงมาช่วยกลาง
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่เจยิงยาวมันมาลอยกลางนึงอ่ะมันนั่งลงมาเรียงลอยเลย พี่เจไปยืนอยู่ที่วางที่นั่งรอ
ยืนอย่างนั้นยืนนิ่งเดี๋ยวก็ตายหรอก
Helmet protection.
มาแล้วเอง
ไอ้ไนท์
เจไม่ต้องวางดีไปงั้นดิเจมวางที่วางก็ได้วางให้โดนตัดเนื้อมา วางไม่ต้อง
ระเบิดลอย ห้องสองห้องสอง พี่เจไปอยู่ของเขียวก็ได้นะไปอยู่ของเขียวดีกว่า
ระเบิดสูตรอะ
หมดแล้วเหรอ
โอ้โหแม่ง
มันยิงแฮก
หมดยัง
กลาง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มุมเลยนะ
วางวาง
มันเล็งรอทุกมุมเลย Bomb has been planted.
ขวาก็มีนะเฮ้ยพี่เจ
ก็ค่ะมันดัก
ลองไปดันมันบ้างละพี่
ออกไปดันก็ได้ดัน
หลังเอลองไปดันเนี่ยมา
All right, let's move out.
ยิงถังก่อนนะ
Double kill.
เอามาดิเอาดิเอาดิ โอ้ย เชื่อมเชื่อมเชื่อม
ระวังนะฐาน
เชื่อมเชื่อมกลับวิ่งมาแล้วฐานอ่ะวิ่งกลับฐานแล้ว
ฐาน
ไหนหลังไหน มีปะ
ฐาน
Triple kill.
เอามันเอามัน
หลังเอนี่แหละ
นู่นนู่นฐานนู่น ไหนเอา
Chain killer.
ไปเหล่าเขาเชย
อ๋อ
โอ้โหพีเอฟโคตรหยามอ่ะ
ดัน
Okay, let's go.
เอาไงมันเดินเลยอย่าเพิ่งมันรู้แล้วล่ะ
ใจเย็น
มันรู้แล้วเราดันนะมันรู้แล้ว
มันมาบีพี่มาบีเยอะมั้งอันนี้ไม่เห็นเอไม่มีเลยอะ ทำแน่นๆเลยพี่
เดี๋ยวบีผมเอผม
ต้องระเบิดสูตรตาโอ้ยเกมโดนอีกแล้ว ไม่จำระเบิดสูตรเลยเกม
เออยิงได้สักที หาย
สร้าง เฮ้ยระเบิดอะไรวะเฮ้ย ระเบิดแม่งจริง
พี่สั้นแล้วพี่แล้วพี่
ไฟ
สั้นรอป่านะสั้นรอป่านะ
เพราะมันมาแน่นอน
ยาวขาดนะดูสั้นอย่างเดียวนะ
เอ
เย็นแม่ง
นี่โดนนิดนึง มาดิ
พี่เจลงมายาวหน่อยพี่เจ
เอ้ยเอาดิพี่ต้นขวา
หลังรถหลังรถ
รถ แน่นอนแน่นอน
เกมอย่าปล่อยกลางเลยเกม โอ้ รู้เรื่องเลยเลย
กลางเปล่า
ดิ โอ้เกมทำอะไรวะ
กลางสอง เอสอง
เฮ้ย ล่างไม้ล่างไม้ล่างไม้โดดดิโดดดิ โอเค
ไอสองรอบพี่อันนี้สองสี่สองตัวรอบเลยรอบเลยที่มันอยู่หลังเอแล้วเนี่ยสองตัวเลย
ยิงปืนหมดแล้วเนี่ย
ปืนหมดเอ้ยปืนหมดเลย
ไปเลยพี่ไปเลย
ชีพเลย
ไอเกมตามระวังระเบิดสูตรกลางเลยโดนตลอดเลยเห็นเนี่ยเห็นโดนตลอดอ่ะ
ไหนเราปาดช่วยโอมนะ
มันยิงตรงประตูก่อนนะมันจะแบบ
เกมเกมเกมตัวดิ
มันตันแน่ๆนะเกมอ่ะ
เฮ้ยเอเข้าเอเข้าเกมเกมเอาเอเกมเอาเอ เข้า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 
ไอ้ชอบพี่
ตายดิ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มา
ตัวเดียวเนี่ย
Chain stopper.
ลึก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 
โอ้ไปโดนแคปตัวเอง
ลึกหมดแล้วเปล่า
ลึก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 
วาง
ลึกลึกลึก
วางเข้าไปเอาแม่งใกล้ๆเลย
เจ็บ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 
บังเสาเข้าไปเลย
เลย
เหลือเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้เหลือสอง
เก็บไปทั้งสามตัว
ไปโดนแก๊สตัวเองไง
พี่ฟิกเลื่อนไม่ลดเลย
ก็มันยังไม่ได้ยิงพี่วิ่งเจอคนแรก
เมื่อกี้
ไหนอยู่ไหนวะไหนอยู่ไหนวะ
กันอยู่หลังเอเวลาเข้าเอ
ทีไฟมันโกงก็ได้ทีไฟอ่ะ เล่นก็ได้ทีไฟน่ะยิงไม่ได้
ตั้งไปบอกว่า ระเบิดเยอะระวังตั้งในพริกพริก
เกมเกมอยู่ไม่ไป
ตั้งเลย
ตายนะตายนะเกม
พี่ตั้งกับยาวพี่ตั้งกับยาว
ไหนปาดไหนปาด เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย
ยาวยาวโอมดัน
ยาตัวนึงยาตัวนึงยาตัวนึง
ตั้ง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  ยาวไปไประวังกลางกลาง ระวังกลาง ระวังกลางโดดกลางนะอยู่ดีสั้นนึง ดีสั้นดีสั้นรวบมารวบมา
ยัดหัวเลยนะเมื่อกี้
มีแล้วกลางไม่มีแล้ว
เนี่ยหลังเอหลังเอ
หลังของหลังเออ่ะ
โอ้ย
อ้อม
เอาทำไมพี่ไป
นั่นไง
แยกหน่อยแยกหน่อยไปเจ๊กลัวอะไรไปเจ๊
เฮ้ยถังเว้ย แม่ยิงดีจบไปเลย
อยู่ไหนขึ้นฐานเปล่า
เฮ้ย
เอามาดีเฮ้ยตั้งหลายตัว
พี่ทำไมวิ่งไปของเพื่อนตำรวจเนี่ย
เออนี่แหละจะได้ซ้อนกันไปเข้าแถวไป
เขาแถวกันตาย
กลัวมันตายล่วงหมดไงกลัวมันเดินทีละตัวแบบไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะพี่
ไม่เหมือนแผนตะกู้หรอก
ที่มีสี่กับสองเมื่อกี้เข้าเอละสองตัวตอนทีมเมื่อกี้เนี่ยยังโดนเขารวบสอง
ถ้าแห่เอนะถ้ามันจะแห่เอออกมาเอาตัวออกมา
บีไม่มีพี่บีไม่มีบีไม่มี บีไม่ค่อยมีไหนไหนดูบีกันไหน บีกันดี ตายอะไรดีเกม
เข้ามา เข้ามาดิ
เอกำลัง
เข้าเลยเข้าเลย
Bomb has been planted.
ยิงไม่โดนเลย
เวน
แต่ไม่บอก
ไม่มีใครบอกเลย
เคยวิ่งเลย
ไม่บอกอะไรวะ
บีมีเฮ้ยมีสั้นน่ะดิ
ยา
Headshot.
ไม่บอกกันนะโอ้ บีแต่ไม่บอกพี่มันปล่อยเลยเงียบเลย
ใครดูอะ
ไอ้ไนท์พีเจเนี่ย บอกไอ้ดิวิแตกอะเงียบ
เออมาเยอะมันมาเยอะก็บอกแล้วมันแค่มันมาเยอะไม่บอกจะได้ช่วย
ต้นมันต้องไปยาวต้น
จะรอให้มันตาย
เดี๋ยวดักยิงแม่งเลยตรงนี้
ไปยาวมุมมันก็ได้ประจำเลย
ต้องไปกับพี่ไหมล่ะ
ยังไม่ทันแล้วรีบไป
ขับไปไหนมาเยอะ
เอาแล้วพี่ ตั้งยังไงพี่ อ๋อถ้าปืนไม่มีเสียง
เออที่ก็โดนรถที่เสีย
ตายอ่ะอ๋อ
ใช่ใช่มันอยู่แล้ว
<laughs>
แต่ไม่มีระยะ
เข้าบอกนะ บอกนะ
ช่วยดีตวงที่ต้นอยู่คนเดียวเฮ้ยเอาทีเดียวอยู่คนเดียว
กลางเกม
เจ็บมาก
ดูเอด้วยดูเอด้วย
เกมตูเอ
ต้องจะเข้าบีสั้น
ต้องเลยไม่ต้องห่วงกลางหรอก ดู
ยิงไม่โดนอยู่ อะไรนะ
เอบอกว่าเอเข้าเนี่ย
เอเข้าแล้วเคาน์เตอร์ เกม
กลางนี้กลางนี้เอ้าระเบิด เอาด้วยนะ
โดนมาแล้ว
เอมันไม่ไหวแล้ว
ปิดเกมไม่ได้พี่ดันมาล่ะเอาหน้า
ดันเนี่ย
เขาก็เจ็บทุกตัวนะแต่เราเก็บเขาไม่ได้
ดันไหมครับดัน
เปลี่ยนตัวเล่นเนี่ยพี่ลองเปลี่ยนตัวเล่นดิรู้ว่า
ไอ้ไนท์อ่ะไนท์ดิ
ไหนทุกตาเลย
มันเอว่ะ
ไง
ตัวแม่ง
เอให้อื้อเลย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหระเบิดเลยว่ะ
รอต้อง
ระเบิดด้วย
โคตรเยอะเลย มาพี่ตาตัวนึงนะพี่ตาตัวนึงพี่ ตามมาเลยตามมาเลยไม่เท่าไหร่
ไม่อยู่หลัง
ไปมาไปมา
เอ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 ไปดู เอไปดู
ไปเลยไปเลยไปเลยเจไปอยู่เอเลยเดี๋ยวพี่ดูเองดูคนเดียวพอเดี๋ยวพี่ดูคนเดียวเลย
ดูกายเลยนะ
ได้เปลี่ยนแล้วใจเย็น
มาออนประตูทำไมเนี่ย
พี่เจแม่ง
พีเจเจอไม่ต้องเก็บนะรอมันเข้านะเวลา มันต้องเข้าอยู่
เวลามันบีบพวกมันอยู่ไม่ต้องกลัวเราได้เปรียบ
เดี๋ยวมันจะเป็นออมนะ แน่นอนในมุมนี้โดนประจำ
เสียอยู่พี่ ขอวัดได้โดนอ่ะ
หามุมที่มันแคบไปสุดอ่ะ
เนี่ยแคบสุดแล้วพี่เนี่ยมุมเนี่ยหา
เฮ้ยแคบมากกว่านั้น
หาแล้วแคบสุดแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ยมันสุดแล้วจริงๆขยับสุดแล้ว
นั่นแหละ
นั่นไง มาให้ยิงสองนัดโดนสองนัดโดนสองนัด
Double kill.
พี่ต้นมุมเนี่ย
ยิงประตูเล่น
รู้เลยพี่มันรู้
Triple kill.
ในเอปาแก๊สในเอปาแก๊ส
ปาแก๊สเดี๋ยวเพิ่งตายมา5-5ก็ได้
ที่วางที่วางที่วาง
เอาก็เอาเลยเอาก็เอาหน่อย3ตัวเอาเลย3ตัวเอาเลย
Blue team win.
แค่นั้นแหละ
เกือบตายโอม
อยู่กันเยอะมันเหลือตัวเดียวใส่เลย